สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า ขอกำลังใจหน่อยครับ จะหยุดหรือไปต่อ เหมือนเอาอนาคตตัวเอง มาเสี่ยงกับคดีบ้าบอแบบนี้ จะฟ้องผมก็ไม่กลัวหรอกผมก็จะฟ้องกลับเหมือนกัน ถ้าเขายกฟ้องอีกครั้ง ทำให้เสียเวลา เสียค่าใช้จ่าย เสียชื่อเสียงผม เอาชื่อผมไปออกรายการทีวี ทำให้เสียชื่อเสียง จากโพสต์ดังกล่าว ภายหลังโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวโซเชียลให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายเช่น คนแรกก็คือจักรีนะคะ หาทนายอาสา ผมจะเห็นการมีน้ำใจของคนไทยเราครับ ติ่งสาเอาเป็นแขวนคิด ว่ากูกลัวเหรอเรื่องฟ้องฮ่าฮ่าเห็นในกลุ่มภูเหล็กไฟอีดอกติดตามกูตลอด กดโกรธทุกโพสต์ กูในเม้นฮ่าฮ่าบ้าจริง ถ้ากูกลัวไม่กล้ามาโพสต์ เปิดหน้าหรอกครับ โซเชียลท่านแรกก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า เราทำดีที่สุดแล้ว เขาไม่เห็นค่า เราก็หยุดก่อนไม่ดีหรอ น้องเราก็อยู่ห่างๆ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าเขาก็ได้ เป็นห่วงน้องจักรีสู้ๆนะครับ คนถัดมาบอกว่าน้องจักรีเป็นคนหนึ่งในหลายๆคนที่ออกมาปกป้องลุงพลเพื่อความถูกต้องยุติธรรม บางคนไม่รู้ความจริง น้องจักรีก็เป็นคนหนึ่งในหลายๆคนที่พยายามค้นข่าวหาความจริงมาให้พวกเราได้รู้ แต่ถ้าน้องจักรีไม่อยากไปต่อก็พอแค่นี้ ป้าอยู่ประเทศสวีเดนยังไงก็จะติดตามน้องจักรีต่อไปนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ทำดีต่อไปนะคะ ถึงจะไม่ไปต่อตรงนี้ จักรีก็ได้ตอบกลับว่าคดีลูกไม่เร่งตามเรื่องแต่ตามเรื่องที่ไร้สาระ ระวังจะเสียเวลาค่าใช้จ่ายเปล่าๆคนถัดไปบอกว่างงใจเหมือนกันสงสัยเรื่องข้าวด้วยเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายให้นางต้องฟ้องฮ่าฮ่า อย่าหาทำจริงๆคนคนนี้ ครบทีมพ่อแม่นะ เป็นพ่อแม่ที่รักลูก มีแต่ที่ติ มีแต่พิรุธ ไม่รู้รักแบบไหนนะครับ สู้ๆค่ะน้องจักรีสังคมเราต้องการคนอย่างน้องนี่แหละค่ะ ที่พร้อมชนเพื่อความถูกต้อง อย่างน้อย น้องก็เป็นอีกคนในกลุ่มผู้นำที่ไม่ปล่อยให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ต้องนอนตายเดียวดายอยู่บนภู น้องเป็นกระบอกเสียง ให้เรื่องนี้ ไม่เงียบหายไป กับกาลเวลาและพยานเท็จ สู้ๆค่ะ พี่อาจช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่ที่พี่ช่วยได้ คือช่วยสั่งสบู่ของน้องนะคะ อยู่ใกล้ๆจะกอดให้กำลังใจนะครับ สู้ๆเด็กน้อย แต่ความคิดอ่านเหนือกว่าผู้ใหญ่บางคนค่ะ พี่ว่าพอเถอะเอาอนาคตและเวลาไปทำเรื่องมีประโยชน์ต่อสังคม ให้คนชื่นชมดีกว่า ปล่อยให้เรื่องของพวกเขาเป็นไปตามเวรกรรม และคดีเป็นหน้าที่ของตำรวจพอ พ่อแม่พี่น้องสายเลือดของเขาไม่มีวันตัดกันขาด เขาคงไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายพี่น้องของเขาหรอกนะ สักวันหนึ่ง พวกเขาก็ต้องไปดีกันแน่นอน สังเกตดูได้ พี่สาวคนโตไม่เคยว่าอะไรให้น้องเขา ช้ำใจเลย ลุงก็เป็นแค่ลุงเขย คิดว่าอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆจะดีกว่า ถ้าไปดิ้นกับพวกเขา ให้มาก อาจโดนเท พอถึงตอนจบ เราก็อาจเจ็บ จริงที่สุดค่ะ เห็นด้วยค่ะครอบครัวนี้ พอกันพี่สาวก็เริ่มออกลายจากที่เคยสงสาร เดี๋ยวนี้บอกเลยเกลียดค่ะ เห็นด้วยค่ะ คงไม่ใช่แต่พวกคุณ แต่ยังมีอีก คนที่เห็นด้วยแหละ เริ่มถอยออกมาแล้ว ถ้าออกโหนกระแสได้ยิ่งดี เพราะทุกคนมีสิทธิ์สงสัยในครอบครัวทุกคน เพราะคุณยังมีสิทธิ์สงสัยคนอื่นได้เลย จงใช้ความเก่งในทางที่ถูกเด้อ อย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับคุก มันจะไม่คุ้ม เสียเด้อน้องเด้อ น้องรักตัวเองบ้างก็ดีนะคะ พี่ไม่มีคำแนะนำนะ ว่าหยุดหรือไปต่อ อยู่ที่ตัวน้องเองแล้วค่ะ ถามคนในครอบครัวน้อง ครอบครัวจริงๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้อง ว่าเขาว่ายังไง ก่อนดีไหมคะ ถอยออกมาก่อนจักรีเราปกป้องเขาแล้ว เขาล่ะ จะปกป้องเราหรือเปล่า ถึงตอนนั้น ก็เอาตัวรอดกันทั้งนั้นแหละ เบาได้ก็เบานะ อนาคตเรายังไปได้อีกไกล ถอยดีกว่านิดนึง เหมือนที่ป้าบอกเมื่อก่อน กับเดี๋ยวนี้ มันต่างกัน เวลาเปลี่ยนใจคน และอาจเปลี่ยนไป พูดถูกต้องที่สุดค่ะ พี่ให้กำลังใจนะคะสำหรับความหวังที่จักรีมีต่อครอบครัวลุงกับป้าแต่จักรีอย่าลืมว่าแม่สวิตตี้กับครอบครัวลุงเขายังไงก็เป็นพี่น้องกันถ้าเราจะเรียกคนอื่นมันก็ใช่เต็มๆอยากให้น้องจักรีเป็นกลางๆจะให้กำลังใจลุงปกป้องลุงก็ทำต่อไปนะคะใจคนยากแท้อย่างถึงที่สุดยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้และอยากให้น้องจักรีปล่อยวางบ้างในบางเรื่องเพราะคนที่ทุกข์อาจเป็นเพียงเราเพียงคนเดียวสู้ๆนะคะ สู้ๆนะมึงเมื่อกี้พี่น้ำฟ้าบอกรักมึงนะอย่าน้อยกันนะเขารักมึงกูเป็นกำลังใจให้นะมึงเบาได้ก็เบานะถ้าโดนจริงๆมันไม่มีใครมาช่วยเรานะเม้นแต่ที่คนเราปกป้องเขาเขาก็ช่วยไม่ได้นะเผลอๆไม่ช่วยด้วยซ้ำสู้ต่อแต่ต้องสู้แบบมีสติสู้ยังไงเราถึงจะไม่มีความผิดคนอื่นเขาเชียร์เราจริงแต่เวลาเราขึ้นโรงขึ้นศาลเราต้องไปคนเดียวนะจักรีจริงๆรักใครห่วงใครหวังดีกับใครมากเกินไปก็ไม่เป็นผลดีเผื่อวันข้างหน้าพี่น้องเขาดีกันเราก็เป็นคนอื่นอยู่วันยังค่ำจ้ารักนะจักรีเธอทำดีที่สุดแล้วจ้าใจร่มๆนะครับจะทำอะไรให้คิดถึงครอบครัวและคนที่รักเราด้วยนะครับคิดว่าสุดท้ายใครที่จะอยู่กับเราพี่เป็นกำลังใจให้นะครับถอยค่ะมันเลยเถิดไปไกลแล้วเรื่องนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไม่กระตือรือร้นในคดีลูกสักอย่างอีกทั้งส่วนของลุงเองหากจะขึ้นโรงขึ้นศาลอีกครั้งเขาก็คงดูแลตัวเองได้รวมถึงค่าทนายต่างๆตอนนี้ควรหันกลับมามองตัวเองได้แล้วค่ะว่าใช่เรื่องของตัวเองไหมที่จะได้ไปขึ้นโรงขึ้นศาลเพื่อคดีเรื่องของคนอื่นที่ผ่านมาน้องทำดีพอแล้วจากนี้ไปควรหยุดได้แล้วค่ะจะไปทำช่อง YouTube ขายสบู่ก็ว่ากันไปถ้ารักคิดถึงลุงกับป้าก็ยังสามารถไปเยี่ยมได้ตลอดค่ะเห็นด้วยจ้าจักรีถอยห่างก่อนจ้าถอยมาเหอะเรื่องก็เริ่มเงียบและไปไกลแล้วแหละพี่น้องเขาก็เริ่มจะดีกันเราคนนอกยังไงก็มีแต่เสียค่ะพอเถอะค่ะไม่ต้องตามแล้วค่ะปล่อยให้ตำรวจเขาตามเธอเพราะเวลามีปัญหามาน้องก็เสียทั้งเวลาเสียทั้งชื่อเสียงด้วยค่ะเป็นห่วงน้องนะคะถามใจดูเวลาเราเดือดร้อนลุงกับป้าช่วยไหมคะ ถูกต้องจ้าถูกต้องที่สุด แต่น้องชมพู่เป็นหลานลุงพลนะคะทำเพื่อลุงกับป้าแตนนะคะ ไปต่อค่ะแต่เอาแค่คดีพอค่ะอย่าไปทุ่มเทอย่างอื่นเอาแค่คดีพอค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ทำน้องต้องได้รับโทษค่ะ พอแค่นี้ดีกว่าเพราะลุงพลก็มาถึงจุดที่มีคนคอยช่วยแล้วจักรีต้องเก็บแรงไว้ในอนาคตนะเพราะมีคนที่เดือดร้อนอีกมากำลังรออยู่การพอไม่ใช่การถอยหรือการแพ้แต่เป็นการหยุดเพื่อไปทำสิ่งอื่นเพื่อคนอื่นแล้วเพื่อตัวเองด้วยค่ะ กลับมาช่วยเหลือคนยากไร้คนจนเหมือนเดิมจะดีกว่านะจักรีสู้ๆค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นน้องๆคิดหนักด้วยเลยทางนี้อำลาแล้วนะจักควรปล่อยให้เขาทำกันเองแล้วล่ะ แม่มันยังไม่เรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกมันเลยแล้วคนอื่นจะเดือดร้อนแทนมันทำไมกันทำงานหาเงินดีกว่า จะว่าก็ว่านะจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรติดตามเรื่องน้องมามาก คนที่ควรติดตามอีกและเรื่องก็เงียบไปไม่มีความคืบหน้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่รอคอยยาวนานเหลือเกินคุณทำดีที่สุดแล้วค่ะคุณจักรี ป้าจะเป็นกำลังใจให้หนูโคนันของป้านะจ๊ะ สู้ๆจ้ะจักรี คนเก่งของแม่